วัสดีครับ วันนี้ก็รถฟอร์ดนะครับผมฟอร์ดอะไรก็ไม่รู้เก่ามากเลย วางเครื่องโตต้า 4A นะครับผมขึ้นเฮดเดอร์สด มาดูเฮดเดอร์กันลูกค้าเน้นเลย เฮดเดอร์ต้องของามๆขอสวยๆนะครับผม ส่งรูปมาให้ต้องการแบบนี้แบบนี้นะครับผมงอนขึ้นมาแบบกล้วยหอมเลยนะครับผมอันนี้คือขึ้นสดนะครับผมตอนนี้กำลังขึ้นข้างล่างอยู่แต่อันนี้ขึ้นเฮดเดอร์ใหม่นะครับผมงานเนียนๆดัด CNC นะครับผมลูกค้าเน้นเลยต้องเอาทรงนี้เท่านั้น 421 นะครับผม ท่อพักหน้าอันนี้เดิน2นิ้ว2นะครับผม ท่อใบพัด ข้างหลังก็ลดเหลือ2นิ้วหม้อพักต้องการขัด ด้านนะครับผมไม่เอาเงา นะครับผมติดปลายท่อ นะครับผม ถ้าท่านใดที่ต้องการขึ้นเฮดต้องการงานสวยๆนะครับผมไม่ว่าจะรุ่นใหม่รุ่นเก่า รับประกันงานนะครับผมโอเคเรียบร้อยแล้วครับ